เจ.เค. โรว์ลิงผู้เขียนนิยายดังแฮรี่ พอตเตอร์ถูกขู่ฆ่าทางสื่อสังคมออนไลน์ หลังเธอทวีตข้อความสนับสนุนซาลมาน รัชดี นักเขียนชื่อดังที่ถูกคนร้ายบุกแทงบนเวที ก่อนกิจกรรมการเสวนาในสหรัฐ โรว์ลิงทวีตข้อความถึงเหตุการณ์นี้ว่าข่าวอันน่าสยองรู้สึกแย่มากในตอนนี้ ขอให้เขาโอเค บัญชี Twitter ที่ชื่อว่าเมียอาซีฟอาซิสซึ่งอยู่ในปากีสถานได้เขียนข้อความตอบกลับเธอว่าไม่ต้องห่วงคุณคือรายต่อไป นอกจากนี้อาซิสได้เรียกชายที่โจมตีรัชดีอย่างฮาดีมาธาว่าเป็นนักรบชีอะเพื่อการปฏิวัติ ด้านบริษัท Warner Brothers Discovery ผู้สร้างภาพยนตร์ชุด แฮร์รี่ พอตเตอร์ ได้ออกแถลงการประณามการขู่ฆ่าต่อ เจ.เค. โรว์ลิงอย่างรุนแรง เราขอยืนเคียงข้างเธอ และผู้แต่งและนักเล่าเรื่องตลอดจนผู้สร้างทุกคนที่จะแสดงออกในเรื่องความคิดสร้างสรรค์และความคิดเห็น เราเชื่อในเสรีภาพในการแสดงออก วาทกรรมอันเป็นสันติภาพ และการให้การสนับสนุนแก่ผู้ที่แสดงข้อคิดเห็นในทางสาธารณะ เราขอส่งความห่วงใยไปยังซาลมาน รัชดีและครอบครัวของเขา จากเหตุการณ์ความรุนแรงที่ไร้ซึ่งสำนึกในนิวยอร์ก บริษัทของเราประณามการขู่ความรุนแรงในทุกรูปแบบ หรือแม้แต่การข่มขู่ เมื่อความคิดเห็นความเชื่อและความคิดอาจแตกต่างกัน